หุ่นยนต์เดินสี่ขาครับ ใช้ servo 4 ตัว แล้วก็ใช้ Arduino Pro Mini นะครับ ตัวเล็กๆ มีสัญญาณบลูทูธด้วย เป็นโมดูลบลูทูธนะครับ สามารถ control ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ โอเค วันนี้ก็จ่ายไฟนะครับ ให้กลับมาทำงานบ้างนะครับ ทิ้งไว้นานเลยนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ทดสอบนะครับ ให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็หยุดนะครับ ได้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้เอามาใช้ต่อเลยครับ วันนี้ก็เอามาจ่ายไฟสักหน่อยนะครับ การที่จะให้หุ่นยนต์เดินสี่ขาด้วย servo สี่ตัวนี้ ส่วนสำคัญเลยนะคือ pattern การเดินนะครับ ถ้าเกิดกำหนด pattern ไม่ดีนะครับ มันจะเดินไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อต่อนะครับ ข้อต่อตรงนี้นะครับ จะต้องค่อนข้างจะแน่นนะครับ นี่ผมก็ทำแบบง่ายๆเลยนะ จริงๆมันจะควรจะล็อกเลยนะครับ ล็อกเข้ากับแกน servo นะครับ ตอนนี้ผมใช้แบบนี้ยึดเอาเฉยๆนะ ถ้าสังเกตดีๆจะยึดเฉยๆเลย จริงๆมันต้องล็อกเข้ากับแกนนะครับ แกนของ servo นะครับ ตรงนี้ครับ แกนตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ แกนเนี่ยต้องเอาเข้าตรงนี้เลยถึงจะดีนะครับ โอเค ลองไปทำเป็นไอเดีย ลองเล่นดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือใช้แบตอันนี้นะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดปิด ส่วนถ้าอยากดูว่าเดินยังไงเนี่ย ลองไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับ มีวิดีโอเก่าๆทำไว้นะครับ ให้ดูได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ